ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะมาแล้วนะคะวันนี้ขานรับด้วยเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะมาก่อน midnight โอเคมาก่อน midnight และโชคดีนะคะจักรวาลขานรับนะคะดาวพฤหัสก็มาหนุนนะคะขอบคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลที่จะให้ข้อมูลกับนะคะเพื่อนพ้องพี่น้องชาวโลกทุกๆคนนะคะคุณอย่าตกใจนะคะเพราะอีกหน่อยพวกเราจะคุ้นชินกับการที่เราเนี่ยสื่อสารกับ Higher Self เราต้องพูดเรื่อง Higher Self นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่นะคะไม่ได้ไกลตัวเราแล้วเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องความเป็นจริงที่เราต้องยอมรับนะคะยอมรับในความเป็นจริงนี้เหมือนกับหัวข้อนี้ที่มันทจีเอามาให้พวกเรานะคะนั่นก็คือสิ่งนะคะมันเป็นเรื่องราวความเป็นจริงนะคะวันนี้ต้องขอบคุณผู้ที่ให้ไอเดียหัวข้อนี้มาและบอกว่าเป็นหัวข้อที่เจ๋งมากๆนะคะหัวข้อวันนี้ก็คือมีหนึ่งสิ่งค่ะที่ทำให้คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลยในชีวิตนี้ นั่นก็คือการไม่มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองนะคะคุณเชื่อไปหมดทุกอย่างคุณจะเชื่อคนนั้นพูดอะไรคุณก็เชื่อคุณจะศรัทธาอะไรดะไปหมดเลยนะคะในเรื่องราวของคนอื่นว่าดีคุณก็วิ่งตามกับเขาไปนะคุณเอาความเชื่อความศรัทธาออกนอกตัวคุณเองทั้งหมดนะคะเสร็จเรียบร้อยตัวคุณเองกับโบเลยโบเลยไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่มีในเรื่องราวความมั่นใจในตัวเองแล้วกลับนำซ้ำนะคะให้ ให้อะไรนะเขาเรียกเครดิตเหรอไม่ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นเรื่องราวของความคิดนะคะในการที่ให้ค่าตัวเองนะคะน้อยกว่าความเป็นจริงที่คุณไม่รู้ นี่คือสิ่งที่คุณไม่รู้ว่าคุณน่ะมีค่าแค่ไหนในการที่ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันของคุณในการเกิดครั้งนี้คุณสะสมบุญมาขนาดไหนถึงได้ครอบครองกายภาพของคุณนี้ที่มีเซลล์นับเป็นร้อยล้านล้านเซลล์ นะนับร้อยล้านล้านเซลล์ในแต่ละเซลล์เขามีในเรื่องจิตวิญญาณเขานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วความปรารถนาคุณแก่กล้าขนาดไหนคุณถึงได้เป็นเรียกเซลล์จำนวนล้านล้านเซลล์เนี่ยมาเป็นองค์ประกอบตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าให้คุณแล้วไม่ได้มาองค์ประกอบสเปะสปะเหมือนเม็ดดินเม็ดทรายนะคะเออแต่กลับกลายเป็นรูปร่างและเรียงร้อยให้เป็นระบบในการที่คุณจะทำอะไรก็ได้ตามใจคุณอยากกินอะไรก็ได้กินตามใจคุณอยากจะนอนตอนไหนอยากจะพักผ่อนหรืออยากจะเล่นกีฬาหรืออยากจะหาเป็นอะไรที่คุณปรารถนาจะเป็นได้ทั้งหมดเลยนี่คือคุณที่มีคุณค่า มากมายมหาศาลนะคะถ้าคุณตระหนักรู้เรื่องคุณค่าในตัวคุณเองและคุณตระหนักรู้เรื่องกลไกในร่างกายของตัวคุณเองที่สามารถนะคะจะเสกสร้างสรรค์ในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการได้ไอ้คำว่าปรารถนาที่คุณต้องการเป็นความปรารถนาที่คุณต้องการจริงๆนะจ๊ะที่รักไม่ใช่เป็นความปรารถนาของคนอื่นนะคะหันซ้ายแลขวาเห็นคนนั้นเขามีแบบนั้นฉันจะมีแบบเขาคุณถามจิตถามใจตัวคุณเองยังแล้วคุณอยากมีแบบเขาจริงหรือเปล่านะคะเพราะสิ่งที่นะคะเรื่องราวของการที่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยมันต้องเป็นของคุณจริงๆมันมาจากสภาวะจิตวิญญาณที่คุณปรารถนาจะมีจะเป็นจะได้ในชาตินี้ของคุณจริงๆนั่นเขาเรียกว่าพันธสัญญาที่คุณเขียนไว้ก่อนคุณลงมาเกิดนะคะแล้วคุณเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนหรือพัฒนาในแต่แบบฉบับที่คุณเห็นชอบว่าคุณน่ะจะได้อะไรเพิ่มเติมในขณะที่คุณมีสติสัมปชัญญะได้นะคะแต่ละคน คุณพอใช้คำว่าแต่ละคนนะ คือแต่ละคนเนี่ย ล้วนมีความปรารถนาที่แตกต่างกันไปไม่เห็นหรือไงว่ารถยนต์มีมีโลกกี่ยี่ห้อ และรถยนต์ทุกยี่ห้อขายได้หมดเลย นึกออกไหมคะรถอะเต็มถนนเลยนะคะบางคนชอบกระบะก็ไปซื้อกระบะมาบางคนชอบเบนซ์ก็ขับเบนซ์ไปบางคนชอบ เอ็ม จี ก็ขับ เอ็ม จี ใครใครชอบนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ไปซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ชอบ โตโยต้า ก็ซื้อ โตโยต้า Honda ก็ซื้อ Honda ทุกยี่ห้อตอนนี้เนี่ยอะไรนะอ๋ออะไร Tesla Ora Good Cat มาเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีวิ่งตามท้องถนนไปหมดเลยเพราะอะไรความปรารถนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนชอบแบบไหนก็ไปตามนั้นดังนั้นน่ะตัวคุณเองจะต้องรู้ในเรื่องราวว่าความปรารถนาของตัวคุณเองและคุณค่าของตัวคุณเองที่มันคู่ควรกันน่ะนะคะมันคืออะไรนะคะและที่มันโทจิเอาหัวข้อตรงนี้มาจะพูดแค่สั้นๆไม่ได้พูดยาวเพราะหัวข้อมันก็ตรงประเด็นของมันตรงที่ว่าคุณนะคะถ้าไม่เชื่อมั่นในตัวเองและไม่ศรัทธาในตัวเองจบเฮค่ะนะคะคุณไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมานะคะเป็นผู้นำชีวิตตัวคุณเองผู้นำครอบครัวหรืออะไรก็นำไม่ได้เพราะอะไรนะคะคุณ คุณอยู่ในฐานะผู้นำครอบครัวแต่ผู้นำครอบครัวไม่มีความมั่นใจในตนเองไม่มีความศรัทธาตนเองนั่นแหละมันเป็นเรื่องเหตุของปัญหาที่คุณน่ะไม่สามารถทำให้ครอบครัวมีความสุขได้นะคะนี่เรื่องเรื่องเราไม่ได้พูดนะว่า ว่าเรื่องนี้มันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการล่มสลายในการที่ใช้ชีวิตระดับครอบครัวทำไมถึงต้องมีการหย่าทำไมต้องมีในเรื่องราวของการรอหองระแหงและทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวเพราะเมื่อไหร่ที่คุณเป็นผู้นำครอบครัวแต่ไม่มีสภาวะของการเป็นผู้นำนะคะเพราะคุณไม่มีความเชื่อมั่นคุณไม่มีศรัทธาในตัวเองและคุณจะไปนำใครได้ ตัวคุณเองยังนำอะไรตัวเองไม่ได้เลยนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องกลับนะคะกลับเข้ามาเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองก่อนก่อนที่จะเอาตัวเองเนี่ยไปกราบไหว้ศรัทธาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆนะคะที่คุณจะไปขอแต่ต้องเป็นการไปเชื่อมต่อจาก Higher Self ที่คุณมั่นใจแล้วตัวคุณเองเนี่ยพร้อมรับเป็นภาชนะที่สามารถรองรับในสิ่งที่ตนเองปรารถนาได้พร้อมแล้วสภาวะจิตนะคะกับสิ่งที่เป้าหมายและก็จุดหมายปลายทางที่คุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากฐานะที่เป็นปัจจุบันให้เป็นฐานะที่ดีขึ้นร่ำรวยขึ้นคุณก็จะต้องเตรียมตัวที่สภาวะจิตและสภาวะใจก่อนนะคะ ใจมันนำนะคะใจและจิตเนี่ยมันนำกายเมื่อคุณทำในเรื่องจิตใจนะคะให้เป็นนายจะนำกายได้กายนั้นเป็นบ่าวมันจะตามไปเองนึกออกไหมคะอันนั้นก็ขอบคุณเพื่อขอบคุณนะคะกัลยาณมิตรที่นำในเรื่องราวของน้ำแดงมาให้วันนี้นะคะแล้วก็เซลกันเล่นๆนะคะว่าอ้าวพี่เป็นองค์น้นองค์นั้นองค์นี้เราบอกไม่เป็นไรนะคะก็คือขอดื่มแค่น้ำแดงเป็นเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นเนี่ยความเชื่อความศรัทธาสิ่งที่เรามีนะคะที่เราจะเคารพนอบนอบที่เรารู้ว่าเป็นจิตวิญญาณที่เป็น higher self ที่ดีนะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็เป็นเรื่องราวสักการะบูชาด้วยความที่เราเคารพสักการะโอเคแต่นะคะทั้งหมดทั้งมวลจงหาหันกลับมาเป็นการเคารพเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองด้วยอย่าให้มันขาดตรงนี้นะคะเราเนี่ยขาดตรงนี้กันไปเยอะนะคะเลยได้หัวข้อตรงนี้มานะคะแล้วบอกให้พวกเราทุกคนนะคะคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาก็กลับเข้ามาสู่การตั้งมั่นนะคะที่เชื่อมั่นในตัวเขาเองและศรัทธาในตัวเขาเองกันทั้งนั้นค่ะไม่มีใครหรอกที่จะประสบความสำเร็จแบบโอ๊ยฉันกลัวฉันไม่กล้าฉันไม่มีความสามารถฉันทำอะไรไม่เป็นไม่มีเนื้อออกไหมคะมันมีแต่ว่าได้โอกาสอะไรมาโอเค ฉันทำได้แม้กระทั่งทำไม่ได้นะคะในแรกๆแต่รู้ว่ารับไปก่อนเดี๋ยวหาวิธีการทำได้อันนี้เป็นอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของการที่นะคะใจมันต้องใหญ่ใจมันต้องเป็นประธานใจมันต้องนำนะคะเมื่อใจมันนำกระบวนการมันจะมาเอง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะแล้วทุกคนก็ทำได้วันนี้นะคะมาสั้นๆจริงๆนะคะแล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขส่วนใครที่ต้องการรู้วิธีการนะคะห้าวิธีการฝึกจิตให้แกร่งนะคะแข็งแกร่งอย่างง่ายๆก็ไปดูที่เพจกูรูกูรูทุกเรื่องหรือตามไปที่ YouTube นะคะ YouTube ครูจีจี้นะคะคลังความสุขคลังความสุขนะคะจีจี้โซไกก็ตามไปเพราะว่ามันเคยจี้เอา วันนี้ใช้เวลากับเพจกูรูพอสมควรเพื่อให้รายละเอียด detail เกี่ยวกับการฝึกจิต ห้า ขั้นตอนนะคะรายละเอียดมีเยอะมากในส่วนของตรงนั้น แต่ตรงนี้แค่หัวข้อก็สะดุ้งโหยงแล้วนะคะใครเข้ามาดูในหัวข้อนี้ อ่านหัวข้อนี้คุณก็จะรู้ว่าเฮ้อใช่แล้ว ฉันจะได้กลับมารักนะคะเชื่อมั่นและศรัทธาตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอ่าแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ